ฝึกอ่านสระอู โดยมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กออูกอกูก กออูกอกูก จออูกอจูก จออูกอจูก ดออูกอดูก ดออูกอดูก ตออูกอตูก ตออูกอตูก บออูกอบูก บออูกอบูก ปออูกอปูก ปออูกอปูก ออูกออูก ออูกออูก ขออูกอขูก ขออูกอขูก ฉออูกอฉูก ฉออูกอฉูก ถออูกอถูก ถออูกอถูก ผออูกอผูก ผออูกอผูก ฝออูกอฝูก ฝออูกอฝูก สออูกอสูก สออูกอสูก หออูกอหูก หออูกอหูก คออูกอคู่ คออูกอคู่ งออูกองูก งออูกองูก ชออูกอชูก ชออูกอชูก ซออูกอซูก ซออูกอซูก ทออูกอทูก ทออูกอทูก นออูกอนูก นออูกอนูก พออูกอพูก พออูกอพูก ฟออูกอฟูก ฟออูกอฟูก มออูกอมูก มออูกอมูก ยออูกอยูก ยออูกอยูก รออูกอรูก รออูกอรูก ลออูกอลูก ลออูกอลูก วออูกอวูก วออูกอวูก ฮออูกอฮูก ฮออูกอฮูก